House music.
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็คงอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยครับเดอะเปา55วันนี้ก็จะมาสอนฟาร์มนะครับ สอนฟาร์ม เกาะทั้งหมดใน map กาวพีนะครับ ซึ่งถ้าเรามีเพื่อนอยู่เลเวล 1,000 2,000 ขึ้นไปเนี่ย ก็ให้เพื่อนช่วยฟาร์มก็ได้ครับ หรือเพื่อนเวลตังก็ได้อันดับแรกนะครับ ก็ต้องฟาร์มตรงนี้จนถึงเลเวล ประมาณ 20 นะครับ เอ้ย 20นั่นแหละ ก็จะหรือจะฟาร์มข้ามเวลก็ได้ครับ ก็คือ ถ้ามีผลโลเกียถ้ามีผลไม่ใช่โลเกียสิ เป็นผลบินได้ก็ไปบนเกาะลอยฟ้ากันนะครับ เกาะนี้ครับ เกาะลอยฟ้าตรงนี้นะครับ มันจะมีบอสเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดเกิดบอสอีกที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นนี่ไงบอสตัวนี้พอดีเกิดพอดี ก็เป็นบอสตัวนี้นะครับ ก็ให้ตีไปนะครับ ตีได้ครับเวลมันจะขึ้นเยอะมาก ขึ้นรัวเลยครับ หรือจะมาตีตรง บอสตรงนี้ก็ได้ครับ ถ้าฟาร์มข้ามเวลนะ นี่ครับบอสตัวตรงนี้ มันเป็นเกาะสำหรับฟาร์มเพื่อนใหม่ครับ แล้วก็บอสตรงนี้ครับ บอสคาร่าครับตรงนี้มีการ drop ของมีดสีแดงครับ นี่ครับเป็นแบบนี้ แล้วก็มีโหมดตาแดงด้วยครับ แล้วก็ฟันฟันฟัน แล้วก็ นี่กาดับแล้วก็มี แล้วเกาะลอยฟ้านะครับ เลือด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  ก็บอสเกาะลอยฟ้าครับ มีโอกาส drop ของฮาคิราชันนะครับ ส่วนบอสเกาะซ้ายนะครับ ก็มีโอกาส drop ของ ดาบบอสหนวดขาครับ แล้วก็ เป็นบอสตัวนี้ครับมันไม่มีอะไร drop ครับ พอมาเขา20ก็มาฟาร์มตรงนี้ครับ เนี่ยเกาะนี้ อยู่ข้างหน้าเลย แล้วก็ให้เราตีไปนะครับ คือวิธีตีเนี่ย คือให้เรากด skill ให้ใส่ให้มันโดนอะ skill หนึ่งก็ให้เพื่อนตีจนตายครับ แล้วก็ แล้วก็บอสตัวนี้นะครับ มีโอกาส drop ของเจ้าดาบ โยวุตัวนี้นะครับ นี่เป็นโยวุแต่สามารถซื้อจาก game pass ก็ได้ครับ ซึ่ง ผมก็ซื้อจาก game pass นะ โอกาส drop มันจะน้อยมาก แล้วนี้นะครับ ก็จะเป็นบอสเกาะแซนนะครับ ก็ สามารถมาตีได้ มีโอกาส drop ของผลแซนนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ แล้วก็บอสเกาะนี้มีโอกาส drop ของเจ้าโยนะครับ นี่ครับ กำลังนี่เกิดพอดีตีแล้วกัน โอเคที่ว่าจะได้ไหมโอ้ไม่ได้ ก็บอสก่อนนี้ครับ ซึ่งพอเราเวล1,000เนี่ยก็ต้องมาฟาร์มตรงนี้จนถึงเวล5,000ครับ เป็นเกาะที่ฟาร์มดีที่สุดนะครับ แล้วผมแนะนำนะให้มาซื้อ เดคุตรงนี้ครับ หมัดเดคุ ตรงนี้ครับ โอ้ แล้วก็มาซื้อ โอ้ สวยแล้ว สวยแล้ว บั๊กอะไรอีก ก็ให้มาซื้อดาบของเจ้า ดาบโซโลนะครับ มันจะอยู่แถวๆนี่ครับมันอยู่ตรงนี้ครับ มาซื้อตรงนี้ได้ แล้วผมแนะนำนะให้มาซื้อเก็บโปะตรงนี้ครับ นี่ ผลที่ที่สุดสำหรับแบบนี้ก็น่าจะเป็นผลแสงตื่นนะครับที่ผมใช้อยู่ ถ้าฟาร์มแบบขั้นตอนพอมาเกาะนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มาเกาะนั้น แล้วก็มาเกาะ น่าจะมาเกาะนี้ก็ไปเกาะนี้ต่อ แล้วก็น่าจะไปฟาร์มเกาะนี้ แล้วก็ตีบอสเกาะนี้ ก็วิธีวิผลนะครับ ก็มันจะมีเป็ดเกยอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ให้เรา คือแล้วก็ให้เราตีเป็ดให้จนตายครับ มันจะมีโอกาส drop ของสมุดอเวกอยู่ แล้วก็ให้เรากินผลนะครับ ซึ่งผลที่ที่สุดของแบบนี้ผมว่าน่าจะเป็นผลแสงตื่นนะ ผมว่าผลแสงตื่น combo ดีมาก แล้วก็ มาเอาไว้ข้างหลังนี้ครับ ไอมีเสียงรบกวนหน่อยนะเพราะผมอยู่บ้านย่า นี่ครับ ตรงเอาไว้ตรงนี้ครับ ผมเอาไว้แสง skill แสงก็เป็นประมาณนี้ ก็ ส่วนดาบเซเบอร์ครับ ดาบเซเบอร์ก็จะมารับตรงนี้ครับ นี่ครับตรงนี้ นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ลงจากข้างล่างมาเลยนะ ตรงนี้ครับ แล้วก็ที่ซื้อฮาคิสังเกตฮาคิเกาะนะครับ ก็จะมาตรงนี้ครับ เลย ก็ตรงนี้ครับเป็นที่ซื้อฮาคิเกาะนะครับ ตรงนี้ครับ ส่วนที่ซื้อฮาคิสังเกตก็จะอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ยเลย จังหวะเลย <laughs> นี่อันนี้ก็มาซื้อฮาคิสังเกตนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้กดเค้น เป็นมุมมัวอย่างนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ บอสกระต่ายเกิดยัง ก็เพื่อให้คลิปมีสาระขึ้น ผมก็มาสุ่มผลให้ผู้เล่นใหม่ครับ โอเคครับ มาสุ่มเลยครับ 3 2 1มันดูกันครับได้ผลอะไร อุ้ย ผลยาง เอาไหม ผลยางป่ะเอ้ยผลสั่นหรือไม่ก็ ผลอะไรวะ จำไม่ได้ครับเป็นผลอะไร ได้ผลยางมั้งไม่รู้ ลัมเบอร์ฟุต ไม่รู้นะครับว่าเป็นผลอะไร ลัมเบอร์ น่าจะผลสั่นมั้ง โอเคครับคลิปนี้ก็ มีไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ